สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาพร้อมหน้าเฮียงตา 3คน
ค่ะ
อีกผู้หนึ่งพ่อใหญ่คำผานกำลังนั่งเครื่องมาพี่น้องกำลังตามมาสมทบ เป็นจังใดไปใส่บ่ได้ได้มื้อนี้ถ้าบ่เว้าเรื่องนี้บ่ได้เลยพี่น้องถือว่าพลาด
แม่น
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนถ้าบ่เว้าเรื่องนี้
แม่น กำลังเกาะติดตามกระแสเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอ้อน โอ้บ่แม่นดราม่าแม่นบ่
ค่ะ
บ่แม่นครับผมเป็นเรื่องดีมื้อนี้
บ่แม่นดราม่า เรื่องดีเรื่องงามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลังจากที่ว่าปล่อยซิงเกิลออกมาพี่น้อง
ค่ะเรื่องดี
ถือได้ว่าเป็นศูนย์หน้าตัวฉกาจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
เป็นจังได
ปล่อยมา4ชั่วโมง ถือว่าตอนนี้เคลื่อนอันดับขึ้นมาเป็นที่อันดับ7มาแรงประเทศไทย
ติด7มาแรง
โอ้โฮ
YouTube ประเทศไทยแม่นบ่
โอ
แม่นค้รับผม
สุดยอด
ยอดการรับชมเท่าใดน้องอ้อน
250,000 กว่าวิวแล้วครับตอนนี้
250,000 กว่าวิวภายในเวลา 4 ชั่วโมงพี่น้องโอ้
แม่น
บ่
โห
พี่น้อง FC แฟน
ธรรมดาเลยพี่น้อง
บ่ธรรมดา
คลับนี่
เรียกว่า
ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ติดมาแรงนี่ขึ้นมาทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงเพราะว่าก่อนหน้านี้1ชั่วโมงอยู่ที่9มาแรงอยู่ที่8มาแรงแล้วตอนนี้อยู่ที่7มาแรงพี่น้องสุดยอดอีหลีแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะเฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงผู้เดียวพี่น้องสิมาเว้าเรื่องพระเอก
ค่ะ ค่ะค่ะขึ้น ค่ะ
MV จักหน่อยเป็นจังไดหลังจากที่ว่าเพิ่นได้ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีบอสโจสอนนุชให้โอกาสพี่น้อง
เป็นพระเอกในวง
เนาะ
แล้วก็น้องกฎรังสิมันต์ครับผม
ผู้ใดน้องอ้อน น้องกดรังสีมาสิเว้าไปแล้วก็เป็นหมู่เป็นพวกกับน้องอ้อนนี่ล่ะ
แม่น ก็เคยอยู่นำกันเฮ็ดงานนำกันนี่แหละครับผม
เป็นจังไดเว้าจักหน่อยเว้าถึงจักหน่อย
น้องกฎก็เป็นคนที่นิสัยดีครับผม ขยันอดทนแรง
อดทนบึกว่าเถอะ
อยู่ไสก็สู้ครับผม บึกบุนแรงแม่นแฮ่งมีผู้ใดมอบโอกาสดีๆให้แบบบอสโจน้องเขาก็รับเอา
อึดแม่นบ่
แล้วก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถครับผม
เนี่ย เป็นจังไดหลังจากที่ว่าได้เบิ่งอ้าวเบิ่งฟังความรู้สึกของเพื่อนเนาะของ
สุดยอด
แม่น
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ซะไปเป็นรุ่นพี่แต่
ค่ะ
อ้ายกัน
เป็นเพื่อนกัน
แม่นพี่ใหญ่อ้ายกัน
เป็นจังไดหลังจากที่ว่าเห็นน้องกดรังสีมันแสดง MV แล้วความรู้สึกของน้องอ่อนเป็นจังได
ก็ถือว่าแสดงออกมาได้อย่างดีเลย แล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกบทบาท ทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็โอเคครับผม
สำหรับความรู้สึกแอดมินน้อยพอแต่เห็น MV เนาะพี่น้องเนาะป๊าดมันคือเฮ็ดได้วะจังซี่แหม
แม่น
แต่ก่อนแต่กี้ก็บ่คิดว่าสิเป็นคนจั่งซี้สิ
ถือว่า บ่คิดว่า
ค่ะ
เล่น MV ได้
สิเป็นคนจังซี่แม่นบ่
แม่นครับผม แต่พอน้องได้รับบทบาทแบบนี้แล้วเฮ็ดออกมา
ถือ
โอ้เห็นแล้วก็สุดยอดคือกันครับคนนี้
ค่ะ
ดีใจนำน้องเนาะเมื่อได้รับโอกาสดีๆโอกาสบ่ได้สิเกิดขึ้นกับทุกคนพี่น้องแต่เมื่อได้รับโอกาสดีๆจากผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจซอนนุชก็ถือว่าน้องกะเต็มที่คือกันสำหรับกฎรังสีมันบุรพาเพชรบ้านแพงแล้วเป็นจังไดหลังจากที่เพลงนี้ติดมาแรงเป็นที่เรียบร้อยเนาะความรู้สึกของพระเอก
ค่ะ
MV น้องกฎรังสีมันเพิ่นว่าจังไดพี่น้องล่าสุดเพิ่นได้ออกมาโพสต์ผมดีใจจนน้ำตาไหลเพิ่นว่าผมบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าผมสิได้แสดง MV เพลงของน้อง ผมขอขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชที่เปิดโอกาสให้ผมได้แสดงความสามารถ ซึ่งมื้อที่ถ่าย MV ก็เป็นวันเกิดของผมนี่แหละครับเพิ่นว่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของผมที่ดีที่สุด คือการมีกำลังใจจากทุกๆคนครับเพิ่นว่า ในบทเพลงนี้ผมได้ทำเต็มที่แล้ว และผมต้องขอขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ที่เปิดโอกาสให้พี่ปกป้องพี่คนนี้ และทีมงานทุกๆคนครับ ผู้บ่าวคนแรกพี่น้อง
ค่ะ
อ้าวก็ถือว่าสำหรับน้องกดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าได้รับโอกาสถ่าย MV บ่ทันได้แล้ว ลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงย่างไปหาอ้ายอย่าคิดหยังหลายเด้อจังซี่แหมอย่าคิดหยังหลายหลังจากที่ว่าเห็นคอมเมนต์แต่เมื่อทุกคน
ค่ะ
MV เพลงนี้ออนแอร์ไปทั่วโลกหลายๆคนก็ถือว่ากระแสมาดีมาแต่ใส่พญายลงเครื่องหัวแต่ลงเครื่องเด้นี่
เพิ่งมา
ม
ลง
ฮอด
เนี่ยก็มา
ี
เครื่อง
ใส่ไปเต็มจอเลย
บาทนี่ เต็มจอเลยบาทนี่
คุณน้ำหาปรากฏ
ฮะ
น้ำหาปรากฏ
กดรังสิมันเอิ้นบักบ่ได้เลยพ่อใหญ่
เพิ่นเป็นพระเอก
ไปดัง
โอ้เพิ่นเป็นพระเอก MV เจ้าสิมาเอิ้นคือตะกี้บ่ได้แล้ว
MV เพิ่นเด้เพลงดังเหรอเด้พ่อใหญ่
ต้องให้เกียรติให้สมฐานะน้องจักหน่อย
เตี้ย คอยน้ำหานายกด
นายกดน้องกดนำหาเฮ็ดหยัง
ค่ะต้องเว้านายกด
โว้ย
จังใด
ขี่ใส่ใจคอยครับ
เอาขี้ใส่ใจแนวใด
เจ้าเห็นบ่สากนั่นน่ะ
สากใด
ค่ะ
สากที่รับดมหัวแอดมินไม่คอยนั่นน่ะ
เอา
นี่จังสี่เลย
โอ้จังสั่นเลย
โอ้ก็เลย
คอยรับบ่ได้
ผิดใจแห้งกันมาตอนนี้
ผิดตับแพง
ผิดตับแห้ง
ปกติเฮ็ดคักไปนี่ไปขี่ใส่หน้ากูโลดสันดอก
โอ้ผิดตับแห้งผิดตับแห้ง
เออ
การแสดงลูกแสดง
การแสดง
แสดงกับแสดงสมบทสมบาท
นี่ล่ะเขาเล่นเขาถึงบทถึงบาท
แม่น
inner มาได้คนพอตั้งแต่เจ้าก็เลยเข้าไป
แม่น
อินนำเขาจังได๋แบบนี้แม่นบ่ไปอินนำเขาเกินไป
เออ
ก็แสดงว่าเขาแสดงได้ดีเจ้าก็เลยอินแห้ง
บ่นี่ เออแสดงว่าเขาแสดงได้ดี
มันเลยขัดใจเจ้า
สากนี่ตีขันให้คอยเรียนตี30,000คอยออกให้เลย
แต่ว่าข่อยมักท่านั้นแหมพ่อใหญ่
มาท่าใดอีก
ข่อยมักท่าอุ๋งอิ๋งแหม
วางเลยนะ
จังซี่แหม
เอากระซี
อันเบ๊ปากใส่แหม
อันนั้นก็เฮ็ด
เออ
คือโพดคือโพ
อันเบ๊ปากใส่อันกดรังสิมันนั่นแหม
เดี๋ยวนี้หู้ไปฮะนี่
ฮู้หยัง
เพลงผู้บ่าวคนแรงน่ะติดเจ็บมาแห้งแล้วได้นี่
เอาติเจนมาแห้งฮู้แล้วน้องอ้อน
ฮะ
เขาบอกไปแล้ว
บอกแล้วรายงานข่อยยังว่าอยากกระพริบตานาทีต่อนาที
เอา 200,000 กว่าละหู้ไป
250,000ฮู้แล้ว
ฮู้แล้วค่ะ
เอาเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ไสมา
แล้วขี่เครื่องบินอยู่แล้วเลยบ่รู้เรื่อง
แล้วนะบอก
โอ้เพิ่นให้ปิดเครื่อง
อ๋อ เพิ่นให้ปิดเครื่องหัวตะลงเครื่องมันบ่
แม่น
บอกกูถีบจักรยานมาแต่ทงเย็นนี่
เอาบ่
กูเห็นกูฟ้ามาบอกสูแต่ละกูอยากสูบ่ได้ข้าว
เอา ได้ยินว่าอันเครื่องนั่นบ่แม่นพ่อใหญ่คำผานนั่งเครื่อง
บอกกูไปติดเครื่องไว้
โอ้ไปติดเครื่องไว้
สาปลาให้เขาอยู่ทงน้องดุมนี่
นี่บาทนี้
ผู้ใดว่ากูเป็นนางเครื่อง
อุตส่าห์บอก FC แฟนคลับที่เพิ่นรับชมอยู่ว่าพ่อใหญ่คำผานนั่งเครื่องกำลังนั่งเครื่องมา
เฮ้ยนางเครื่องมิตรบอโจร
ไปติดเครื่องสูบน้ำตัวค่ะนี่
เออไปติดเครื่องสูบน้ำให้เพิ่น
โอ้ อ้าว
มีแต่บอสโจที่นั่ง
แดก
เออ
เครื่องบินทำบุญ
น้ำตาข่อยไหล
มีแต่บอโจนั่ง
นี่
เลยแอดมินน้อย
เครื่องเป็นจังไดก่อน
เป็นอย่าง
ข่อยเบิ่งลูก8รอบ ข่อยนั่งเบิ่งอยู่ทงนะไปส่งเขาไว้ต่อมน้ำตาข่อยออก
ให้บ่หั่นนี่ มี
ข่อยซึ้งอีหลี
บัดนี้น้ำตาเหี่ยเอาดีๆ
อินแห้งอิน
น้ำตา
น้ำตาแม่นบ่
แห้ง
แม่น้ำตา
โอ
บ้าตัวก้ล้องผู้ใดเป็นกล้องผู้ใดแน่นี่
ย
หลายทีมงานครับ
เอาคุณแม่สวยคือยังได้เครื่องโตหนึ่ง หน้าใหญ่ได้ผู้นี้ <laughs> บ่ต้องไปเฮ็ดแล้วเอาแล้วถิ่มไม่หันละเครื่องเจ้า นั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าโอกาสดีมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เฮาหลายๆช่องได้มีโอกาสได้มาสนับสนุนลูกเต้า
ค่ะ
แม่น
บางช่องก็อาจสิยอดวิวหลายบางช่องอาจสิยอดวิวบ่ทันหลายแต่ว่าฝากพี่น้องติดตามแน่บ่ว่าสิเป็นทางช่องใดนี่คือเพจ
อีสานออนทัวร์ครับผม
อีสานออนทัวร์
ช่อง YouTube เป็นว่า
ทั้งช่องทั้งเพจครับผม
อีสานออนทัวร์และกระทั่งต้อมน้องตาโฮม
น้องตาโฮมค่ะ
และกระทั่งมังกรอีสานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มาพร้อมหน้าเฮียงตาจุดประสงค์หลักคือหยัง ต้องการดันพี่น้องดันเพลงของลูกสาว
ดันเพลง ให้มันติดหนึ่งมาแรงให้ได้ในมือนี้ครับผม
แม่น
แมนฉะนั้นผู้ใดสิเข้าไปเบิ่งไสก็ได้พี่น้อง
ค่ะ
ขอให้อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเพลงลูกสาวแน่
เขาไปเบิ้งเขาไปแชร์ซอยกัน
แม่น
แมนแล้วบอกทุก
มีจักเฟซมีจักเพจแชร์ออกไปให้เบิด
เทื่อนี่ เวลาเบิ่งเพลงใน YouTube พี่น้องเข้าไปเบิ่งเบิ่งจนจบแล้วยันสลีเด้เบิ่งจนจบแล้ว
กดออก
กดออกมาซะก่อนเข้ามาเบิ่งทางช่องมังกรอีสานก็ได้หรือว่าไปอีสานออนทัวร์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ทางต้อมน้องตะโฮมก็ได้แล้วจะเข้าไปฟังอีกเทื่อนึงเฮ็ดอยู่จังซี่สลับไปสลับมา
ค่ะ ค่ะ
ยอดวิวมันก็สินับไปตามจำนวนนั้นแต่ว่าถ้าเล่นจนสุดปุ๊บล่ะรีกลับขึ้นมาอันเก่า
รีใหม่ มันก็สินับแค่หนึ่ง
100เที่ยแค่นึงบ่
อืม
นั่นแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องข่อยว่าแล้วพ่อใหญ่ข่อยตกใจเลย
อืม อืม
ว่าหันข่อยหัวตั้งแต่ปล่อยคลิปออกไปสุดปลื้มเหล่าศิลปินแห่แชร์ผู้บ่าวคนแรกแม่นบ่
อืม
แหมพ่อใหญ่จงฮู้บ่เกิดอีหยังขึ้น
เกิดอีหยังขึ้นไฟดับ
เป็นหยัง
ข่อยปล่อยบ่แม่นไฟดับข่อยปล่อยออกไป18นาทีพี่น้องยอดการรับชมหัวตั้งแต่พันเดียวหนึ่ง
บ่ อ๋อเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เอามันหน่อยมันบ่มีคนเบิ่ง
เพิ่นไปฟังเพลงเบิด
เพิ่นไปฟังเพลงหมดนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าคือจังน้องอ่อนว่าแม่นบ่เขาไปฟังเพลงแล้วออกมาก่อนบ่น้องอ่อน
อืม
แม่นถ้ากับ
อืม
วิธีที่สิให้ได้ยอดวิวหลาย
กดเข้าไปใหม่มันจั่งสิแม่นมันก็สิดันขึ้นไป
อืม
เข้าไปเบิ่งช่องอื่นก่อนจัง
เรื่อยๆ
อืม
เข้าไปฟังเพลงใหม่แม่นบ่
แม่น
โอ้
นี่ล่ะเป็นหยังจังยอดวิวหน่อยฮู้จักบ่
เป็นหยัง
ก็ย้อนว่าไปเบิ่งช่องอื่นก่อนนี่ล่ะเขาเลยบ่มาเบิ่งช่องเจ้าของ
เขาเห็นเบิดแล้วเขารู้เบิดแล้วติ
บอกเพิ่นซั่นตัวว่าให้มาเบิ่งช่องมังกรต่อซั่นตัว
อ๋อเขามาเบิ่งช่องมังกรเด้อพี่น้องแม่นบ่
เอาติดเจ็บมาแห้งหูล่ะติ
รู้แล้ว
250,000ได้แล้ว
รู้แล้ว
ค่ะรู้แล้ว
เอา
บ่คือแล้ว
ไปแล้วพ่อใหญ่เข้าบ้าน
ไปแล้วบ่
ไปสาปลาต่อก่อน
ไปสาปลาต่อพะนะพี่น้องอ้าว
เป็นยากอยู่
สำหรับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ FC พ่อ FC แม่อย่าลืมมื้อนี้เป็นวันเสาร์พร้อมพี่น้องบ่ไปไสมาไสบางคนบอกว่ามีแท็บเล็ตจักเครื่อง
iPad มีหยังก็สร้าง
iPad มีโน้ตบุ๊กบ่น้องอ้อน
แม่นครับ
มีโทรศัพท์รุ่นใดต่อรุ่นใดเข้า YouTube ได้เปิดเข้าไปพี่น้องถือว่ามื้อนี้ล่ะเป็นการแสดงพลังรักของ
เอาออกมาเบิ่งออกมาซอยกัน
FC แฟนคลับอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง อ่ะเป็นจังใดเฮา
ค่ะ
ไปดันต่อ
แมน
ไปดันต่อพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนจากลาไปแต่เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ